สวัสดีครับเพื่อนๆชาว VV Superbike นะครับ วันนี้มีรถเข้ามาใหม่อีกหนึ่งคันนะครับ เป็น Honda CBR หกห้าศูนย์F โครงแดง Limited นะครับ คันนี้ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ สีดำนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ สภาพตัวรถนะครับเป็นยังไงบ้าง อ่า เรามาดูนะครับ ขอบอกนะครับ สภาพ body เนี่ยเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ ไร้สีไร้ริ้วรอยเลยนะครับผมอันนี้ มีการ์ดหม้อน้ำนะครับ มีปั๊มโบ้ด้วยนะครับคันนี้ อ่า เดี๋ยวเรามาดูท่อนะครับ ท่อนี้ผมบอกว่าเป็นท่อไทเทเนียมเลยนะครับ ดูคอท่อนะครับ ให้ดูยังไงฮะ ท่อ full ไทเทเนียมนะครับของ เอ อาร์ นะครับ อ่า ยางยังใหม่ๆเลยนะครับผม อ่า สวิงอาร์มนี่นะครับทำ Kevlar มาอย่างสวยเลยนะครับ ให้ดูชัดๆเลยนะฮะยังไงเพื่อน อ่า นี่ครับ นี่ฮะ ท่อ เอ อาร์ แท้เลยนะครับ อ่า เรามาดูสภาพตัวรถนะครับ อ่า อ่า มี quick shift ด้วยนะครับคันนี้ อ่า เป็นไงครับปึ๊บ อ่า นะครับ อ่า ข้างบนก็มี Kevlar นะครับคันนี้ เป็นไง นะฮะ เรามาดูนะครับว่าไมล์กี่กิโลนะครับผม อ่า ไมล์คันนี้อยู่ที่ สามหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลนะครับ วิ่งไม่เยอะเลยนะครับ วิ่งน้อยมากนะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาฟังเสียงท่อนะครับ เสียงดังลั่นๆเลยนะครับเพื่อนๆ สำหรับใครที่สนใจนะครับ คันนี้นะครับ Honda CBR หกห้าศูนย์F นะครับ โครงแดง Limited นะครับ นี่เลย VV Superbike นะครับ แล้วพบกันครับ สวัสดีครับ